ตอนที่บอกว่าอีก 11 นาทีทดเวลาเนี่ยคิดว่าจะชนะหรือคิดว่า
ครับ มันออกได้หมด
ไม่รอด
มันออกได้หมด
มันออกได้หมดจริงเพราะนิวก็โอ้โหนิวก็แบบ
เพราะนิวก็บ้าเหลือเกิน
นึกออกใช่ไหม11 นาทีเนี่ยที่เนี่ยเป็นตั้งคำถามคุณผู้ชมเนี่ยแหละว่าคุณคิดว่ามันจะออกหน้าไหน
อืม
ว่ามันมีเวลาให้นิวคาสเซิลยิงเพิ่มลิเวอร์พูลจะชนะหรือว่าออก 50-50 เสมอกันมันออกได้หมดไงแต่ใครจะเชื่อว่าตอนที่อาร์เน
อืม
สล็อตเปลี่ยนริโอลงมาค่ะริโอเอ็นกูโมฮาลงมาเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าน้องจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะแต่จังหวะที่เขายิงได้อะเชื่อไหมว่า นักเตะลิเวอร์พูลรู้สึก 10 คนรวมไอซองเบเกอร์มีคนเดียวที่ไม่ได้สัมผัสบอล
วิ่งมา สวอตสไลน์คนเดียว
จังหวะนั้นอะ คือใจเย็นมากนะ
โอ้โหเหลือเชื่อมาก
เหลือเชื่อมากแล้วจังหวะที่ทำประตูคุณไปดูภาพแบบย้อนหลังได้อีกหลายๆรอบเลยคือมันเป็นการต่อบอลที่แบบโอ้โห
ถ้าดูบอลมานานๆมันคือทีมแชมป์
โมซาร่ารักริโอน้องริโอมากๆเห็นตั้งแต่
อ่า
pre-season ละเหมือนปั้นน้องมากจังหวะที่โมเปิดมาแล้วผ่านมาแล้วแบบเข้าเท้าริโออะแล้วยิงอะใครจะเชื่อ
ครับ โหเด็กก็ยิงนิ่งนิ่งเกิน
นิ่งเกินมากๆอ่ะแบบคมมากนะจังหวะนั้นนะคะและสุดท้ายเป็นประตูที่ทำให้นิวคาสเซิลแพ้ลิเวอร์พูลเลยนะคะคือทุกคนพี่ๆนี่คือไปแบบรุมกอดดีใจกับน้องนะที่เป็น
บอลพรีเมียร์ลีก
baby ในทีมอ่ะแล้วลงมาก็คือซัดประตูชัยชนะเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของเขาด้วยนะคะ
ครับ
ก็สุดยอดมาก